สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิเคราะห์ข่าวและกราฟจากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ สาม เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวตามตารางก่อนนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ ตอน เจ็ดโมงครึ่งมีประกาศ จี ดี พี ไตรมาสต่อไตรมาสนะคะ อันนี้เป็นไตรมาสที่ สี่ ของประเทศออสเตรเลียนะคะ ประกาศออกมาที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ สูงกว่าที่คาดการณ์นะคะ แต่ว่าน้อยกว่าก่อนหน้าเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ อาจจะหนุนดอลลาร์ออสเตรเลียได้นะคะ แต่ว่าช่วงเช้านี้ คู่สกุลดอลลาร์ออสเตรเลียอาจจะทรงๆนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นตลาดฝั่งเอเชียอยู่เนาะ แล้วก็วันนี้จะมีประกาศเกี่ยวกับรายงานการใช้งบประมาณนะคะ น่าจะเป็นคาดการณ์ หรือเปล่าการใช้งบประมาณ แต่ยังไม่มีกำหนดเวลาที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีข่าว ประกาศ ADP Non-farm นะคะ ก็คือเป็นการจ้างงานนอกภาคการเกษตร แต่เป็นฝั่งเอกชนนะคะ เวลา สองทุ่มสิบห้า นะคะ ของอเมริกานะคะ ตัวนี้ก็ใช้คาดการณ์ Non-farm จริงไว้ได้ด้วยนะคะ ก็คาดการณ์ไว้อยู่ที่ สองร้อยสาม เค นะคะ แล้วก็มีประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ นะคะ ของสถาบัน ไอ เอส เอ็ม นะคะ พี เอ็ม ไอ นี่จะเป็นดัชนีผู้จัดการ ภาค ดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อภาคการบริการนะคะ ประกาศตอนสี่ทุ่มนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีข่าวเกี่ยวกับน้ำมันนะคะ สี่ทุ่มครึ่งนะคะ จะประกาศสินค้าคงคลังน้ำมันดิบนะคะ จะเป็น Crude Oil Inventory นะคะ คาดการไว้อยู่ที่ติดลบ หนึ่งจุดสาม เอ็ม นะคะ แล้วก็ จะมีการ กล่าวมาจากสมาชิก เอ็ม พี ซี ตอน ห้าทุ่มนะคะ อันนี้กระทบกับสกุลเงินปอนด์เนาะ แต่ข่าวสำคัญเนี่ย บิวอยากจะให้โฟกัสตรงที่การประกาศ ADP Non-farm นะคะ เพราะว่าตัวนี้น่าจะวันนี้น่าจะทำให้ดอลลาร์ ผันผวนได้นะคะ แล้วก็สำหรับข่าวอื่นๆนะคะ อันนี้จะเป็นข่าวเกี่ยวกับคำสั่งของคุณโจไบเดนนะคะ ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยประกาศให้รัฐต่างๆในอเมริกาเนี่ยจัดลำดับความสำคัญในการฉีดวัคซีนให้คุณครูนะคะ เพราะว่าคุณโจไบเดนเนี่ยเขาคาดการณ์ไว้ว่าต้องการให้นะคะ หนึ่งร้อย วันแรกหลังจากที่เขาทำงานแล้วเนี่ยอยากจะเปิดโรงเรียนนะคะ แล้วก็ให้คุณครูแล้วก็เด็กๆเนี่ยกลับไปเรียนในโรงเรียนตามปกตินะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คาดการณ์ไว้ว่าอยากจะให้คุณครูเนี่ยฉีดอย่างน้อยหนึ่งโดส ฉีดวัคซีนอย่างน้อยหนึ่งโดสนะคะ ก่อนที่จะเปิดโรงเรียน แล้วก็ กำหนดเป้าหมายไว้ว่าสิ้นเดือนมีนาเนี่ยคุณครูเนี่ยน่าจะต้องฉีดทั้งหมดแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ที่อเมริกานะคะ ก็มีวัคซีนที่ได้รับอนุมัติแล้ว สาม ตัวนะคะ ก็คือ Pfizer and BioNTech Moderna แล้วตัวล่าสุดก็คือ Johnson and Johnson ซึ่ง Johnson and Johnson เนี่ยฉีดเพียงแค่โดสเดียวก็สามารถ กระตุ้นภูมิคุ้มกันในการป้องกันโควิดได้นะคะ แล้วก็ ยังมีข่าวเพิ่มเติมอีกข่าวหนึ่งนะคะ คือคุณโจไบเดนเนี่ยเขาสั่งให้บริษัทเมอร์คนะคะ จริงๆในในข่าวนี้ก็มีพูดไว้เหมือนกันนะคะ คือคุณโจไบเดนเนี่ยเขาสั่งให้บริษัทเมอร์คเนี่ยจับมือกับ บริษัทแอนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเพื่อผลิต วัคซีนนะคะ เพื่อให้เร่งผลิตวัคซีนมากขึ้นนะคะ คือตอนนี้ก็มีโรงงานสองแห่งของบริษัทเมอร์คเนี่ยจะช่วยบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันในการผลิตวัคซีนนะคะ เพื่อจะให้ เร่งในการผลิตแล้วก็การกระจายวัคซีนให้ทั่วถึงกับคนอเมริกันนะคะจริงๆแล้วคือก่อนหน้านี้บริษัทเมอร์คเนี่ยเขาก็เคยผลิตวัคซีนเคยวิจัยวัคซีนโควิดแล้วนะคะ แต่ว่าล้มเลิกไปเพราะว่าผลการทดลองเนี่ย ทำ ทำให้ทราบว่าตัววัคซีนของเมอร์คเนี่ยไม่สามารถป้องกัน เชื้อโควิด สิบเก้า ได้นะคะ ไม่มีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ แล้วอันนี้นะคะเป็นข่าวเกี่ยวกับเฟดนะคะ คุณลาเอลเบนาร์ดนะคะ คนนี้เขาเป็นหนึ่งในคณะผู้ว่าการธนาคารกลางของสหรัฐหรือว่าเป็นคณะ กรรมการเฟดนะคะ กล่าวว่าเศรษฐกิจสหรัฐมีแนวโน้มแข็งแกร่งจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในวงกว้างนะคะ ก็ หลังจากที่หลายๆตัวเนี่ยเริ่ม ได้รับการอนุมัติแล้วก็เริ่มการกระจายวัคซีนออกไปเนี่ยก็ทำให้เศรษฐกิจเริ่มฟื้นขึ้นมานะคะ แล้วก็รัฐบาลเนี่ยใช้มาตรการในการตุ้นกระตุ้นทางการคลังเข้ามาด้วย คือตอนนี้กำลังจะอนุมัติ สติมูลัสแพ็กเกจนะคะ วงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านด้วยนะคะ ก็จะทำให้ เศรษฐกิจเนี่ย มีแนวโน้มฟื้นคืนดีขึ้นนะคะ แล้วก็ แต่ทางเฟดเนี่ยยังมีความมุ่งมั่นที่จะใช้นโยบายผ่อนคลายทางการเงินต่อไปนะคะ จนกว่าจะเป็นที่ชัดเจนว่าเงินเฟ้อเนี่ยได้ปรับตัวขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ตัวเลขการจ้างงานเนี่ยได้ฟื้นตัวขึ้นชดเชยส่วนที่ขาดหายไปนะคะ แล้วนอกจากนี้คุณเบอร์นาร์ดเนี่ยเขายังบอกว่าเงินเฟ้อที่คาดว่าจะพุ่งขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ผลิที่จะ ที่จะดำเนินเกิดขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่ชั่วคราวนะคะ เงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอที่จะทำให้เฟดเปลี่ยนแปลงนโยบายทางการเงินได้นะคะ อันนี้ก็เป็น เหมือนมีแนวโน้มว่าเฟดเนี่ยยังจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายทางการเงินใดๆทั้งสิ้นถึงแม้ว่าช่วงระยะสั้นในเงินเฟ้อจะเกิดขึ้นนะคะ วันนี้อาจจะเบลอๆนิดหน่อยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็มีวิเคราะห์กราฟมาฝากทุกท่านด้วยนะคะ ก็เมื่อวานนี้นะคะ ตัว Dollar Index เนาะมีการปรับตัวลงตั้งแต่ช่วงบ่าย ช่วงตลาดยุโรปเป็นต้นมานะคะ แต่ว่า ในแนวโน้ม Time Frame Day เนี่ยเขาก็ยังเป็นขาลงอยู่อย่างชัดเจนนะคะ ถ้าเห็นใน แท่งเทียนแท่งนี้เนาะ ก็จะเห็นว่าราคามีขึ้นขึ้นไปแตะ เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นะคะ แตะแล้วก็ปรับตัวลงมาเลย วันนี้มิวก็คิดว่า Dollar Index เนี่ยน่าจะลงต่อได้อีกนะคะ เพราะว่าอาจจะได้รับ การกดดันจากข่าวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ เพราะว่าพอมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านเข้ามาปุ๊บ มีเงินดอลลาร์เข้ามาในระบบก็จะทำให้ดอลลาร์เนี่ยมันมากขึ้นนะคะ อาจจะทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าได้นะคะ ตามหลักเศรษฐศาสตร์แล้วเนาะ เมื่อดอลลาร์อ่อนค่าก็มองว่าตัว อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เนี่ยก็สามารถปรับตัวขึ้นไปได้นะคะ ถ้าสมมุติเรามองใน Time Frame Day ก็เหมือนกันนะคะ เมื่อวานแท่งเทียน แท่งเขียวแท่งนี้นะคะ ก็เป็นตัว บอกแนวโน้มชัดเจนว่าแรงขาขึ้นเนี่ยกำลังมานะคะ มิวมองว่ามันเป็นแท่งกลับตัวเลยแหละ เพราะว่าเราจะเห็นว่าเขามีราคาเขาเนี่ยมีการเบรก เส้น moving average หนึ่งร้อย ลงไปนะคะ แต่ว่าได้รับแรงซื้อดันกลับขึ้นมาแล้วก็ปิดเป็นแท่งเขียวได้ใน time frame day นะคะ แล้วก็ประกอบกับถ้าย่อกราฟลงไปใช่ไหมคะ มิวก็จะเห็นว่าตรงนี้มี high เนาะ ตรงนี้มี low แล้วก็ถ้าสมมติเรากาง Fibo ลองวัดระยะที่เราจะไปต่อนะคะ ก็สามารถไปต่อได้อีก อาจจะไปต่อถึง หนึ่งจุดสองแปดศูนย์ เลยนะคะ แล้วจังหวะที่เขาพักตัวนะคะ ก็จะอยู่แถวแถว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ Fibo นะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็น Fibo ในการวัดหาเป้าราคานะคะ ถ้าสมมติเป็นวัดหาการย่อตัวเนี่ย ตัวเลขอาจจะกลับกันเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าแนวระยะสำคัญของราคาเนี่ยก็จะเท่ากันนะคะ สังเกตว่ามันจะเริ่มกลับตัวตั้งแต่แตะเส้น เอ็ม เอ นี้นะคะ ถ้าซูมเข้ามาเนาะ มิวก็เลยมองว่าวันนี้ คู่สกุลเงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เนี่ยน่าจะขึ้นไปได้อีก ถ้าสมมุติจะเล่น Day Trade นะคะ เราลองไปดูใน Time Frame เอช หนึ่ง เนาะ แนะนำนะคะให้รอเบรกเส้น เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ใน Time Frame เอช หนึ่ง ก่อน แล้วก็เบรกกลุ่มก้อนเดลต้านี้ขึ้นไปก่อนนะคะ ถ้าเบรกขึ้นไปแล้วเราค่อยเข้าจังหวะที่สองนะคะ ตอนที่เขาย่อลงมา test แนวที่เขาเบรกขึ้นไป แล้วก็ค่อย buy นะคะ ซึ่ง buy เนี่ย มิวให้ ที พี นะคะ อาจจะเป็น high เดิมเลย ค่อนข้างสูงเลยนะคะ high เดิมตรงนี้นะคะ ถ้านับจากจุดนี้ขึ้นไปก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ จุดนะคะ คิดว่าน่าจะประมาณ สองถึงสาม วันเลยทีเดียว แต่ถ้าสมมุติจะย่อลงมาหน่อยก็อาจจะใกล้ๆนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ตรงนี้ อาจจะสั้นไปเนาะ แล้วก็อีกแนวหนึ่งก็คืออยู่ประมาณ ตรงนี้เดี๋ยวลองดู คุณหนุ่มมองเหมือนมิวหรือเปล่าคะ
ใช่ครับกำลังกำลังกำลังคิดอยู่เพราะว่ามันมีตัวอื่นที่นำไปก่อนแล้วครับเช่น สกุลเงินปอนด์นะครับ
อ่ามิวมองว่าตัว อี ยู อาร์ เนี่ยยัง
ยังไม่ได้เริ่ม
สามารถเล่นได้อยู่
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ แต่แนะนำว่าให้รอเป็นรอบสองดีกว่านะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมีเบรกหลอกก่อนนะคะ <laughs> ช่วงเช้า
ครับ
รอตลาดยุโรปตลาดอเมริกาเปิดนะคะ ส่วน เอส แอล นะคะ ก็แนะนำไว้เป็นที่โลของเมื่อวานนะคะ อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเก้าเก้า โดยประมาณนะคะ สำหรับการวิเคราะห์กราฟแล้วก็ข่าวของมิวก็มีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเชิญคุณต่อเลยนะคะ
ได้ครับขอบคุณคุณมิ้วนะครับอ่ะมาที่ของผมนะครับวันนี้ก็จะมีข่าวสำคัญในเรื่องของสกุลเงินปอนด์นะครับก็จะมีการประกาศงบประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็มีการกดดันกันเกิดขึ้นนะครับจากสสสี่สิบห้ารายนะครับจาก พรรคคอนเซอร์เวทีฟหรือว่าพรรคอนุรักษ์นิยมนะฮะราวๆสี่สิบห้าคนเพื่อ กดดันนะครับให้ คุณ คุณสุนัขนะครับหรือว่าเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของอังกฤษเนี่ยเข้าไปช่วยนะครับเข้าไปช่วยกอบกู้นะครับถนน High Street นะครับ ถนน High Street เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนกับจตุจักรบ้านเรานะครับที่แบบเป็น เป็นมีกลุ่มก้อนของร้านค้าปลีกนะครับตั้งอยู่ในนั้นนะครับค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ อยากจะให้ช่วยนะครับ เสนอนะฮะนโยบายนะครับในการลดภาษีนะครับจากการค้าขายนะครับในในถนน High Street นี้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลดค่าเช่านะครับลงเหลือเพียงนะลงเหลือเพียง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าลดลงลดค่าเช่าลงไปอีก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ทางนี้เนี่ยก็ต้องมาดูว่าเจ้าของที่เขาจะยอมหรือเปล่าถ้าเจ้าของที่ไม่ยอมรัฐบาลจะต้องเข้าไปอุ้มอีก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องจ่ายหรือไม่นะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยพอมาถึงงบประมาณ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับรัฐบาลของอังกฤษนะครับประประกาศเอ่อประกาศนะครับประกาศ เป็นโครงการนะครับช่วยเหลือธุรกิจรายย่อยนะครับธุรกิจรายย่อยหรือว่าโครงการ High Street เนี่ย เอ่อโดยที่มีงบประมาณอยู่ที่ราวๆ ห้าพัน ล้านนะ ห้าพัน ล้านปอนด์นะครับก็จะไปช่วยในหลายๆส่วนนะครับส่วนรายละเอียดของแต่ละโครงการก็จะอยู่ใน จะอยู่ใน หน้าข่าวของ เอฟ เอ็กซ์ Street ตรงนี้นะครับที่ผมหามานะครับโดยรายละเอียดโครงการเพิ่มเติม ห้าพัน ล้านปอนด์นะครับก็จะมี ก็จะมีแยกย่อยออกไปคือ รัฐบาลนะครับจะยังคงจ่ายนะครับจ่ายค่าจ้างร้อยละแปดสิบนะครับ ต่อเดือนนะสูงสุดสูงสุดอ่าสูงสุดหรือว่าเพดานการจ่ายนะครับอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ปอนด์ต่อเดือนต่อคนนะครับ เพื่อช่วยพนักงานที่ไม่ได้มีงานทำนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนาปีนี้นะครับแล้วก็ แล้วก็ทางกระทรวงการคลังนะครับจะยังรักษานะจะยังรักษาอัตราการว่างงานนะให้ต่ำกว่าที่คาดการไว้นะครับสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าพอเรามาย้อนดูนะครับพอพอเรามาย้อนดูเนี่ยเขา เมื่อมกราที่ผ่านมานะครับอัตราการอัตราการว่างงานอยู่ที่แค่ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับแต่ว่ามันเคยขึ้นไปสูงสุดแตะที่ เจ็ดจุดห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยกระทรวงการคลังก็จะพยายามนะครับพยายามทุ่มงบหรือว่าพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเพื่อที่จะ เพื่อที่จะให้ ให้อัตราการว่างงานไม่เกินกว่า เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่ไม่ย้อนกลับไปที่เดิมหรือว่า เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับทีนี้เนี่ย รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เขาคาดการไว้ทั้งปีนะครับทั้งปีนะทั้งปีที่ต้องจ่ายให้กับผู้เสียภาษีหรือว่าช่วยเหลือผู้เสียภาษี ในประเทศอังกฤษนะครับ จะมีแนวโน้มนะครับสูงกว่า สองหมื่น ล้านปอนด์นะครับ สูงกว่า สองหมื่น ล้านปอนด์เพราะนั้นเนี่ยไอโครงการ ห้าพัน ห้าพัน ล้านปอนด์ที่เขาพยายามจะทำทำมาเนี่ยก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในสี่นะครับเพราะนั้นเนี่ยต้องรอดูว่า อีกอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านปอนด์ที่เขาคาดการณ์ว่าจำเป็นที่ต้องจ่ายเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในงบประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไหมนะครับซึ่งเราต้องรอดูหลังจากที่เขาประกาศมาแล้วนะครับน่าจะมีรายละเอียดออกมาในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับมาดูกราฟกันนะครับกราฟ คุณมิ้วบอกว่า dollar index ยังคงเป็นเทรนขาลงชัดเจนใช่ไหมครับเนี่ยก็ก็ใช่แล้วนะครับคือจริงๆแล้วถ้าเกิดดู time frame ดู time frame day ตรงนี้นะครับก็มีการมีการยก low มีมี higher low เกิดขึ้นนะครับถ้าเราจะมองว่ามันมันเป็น sideway นะมันเป็น sideway up ขึ้นไปนะครับคือหรือว่าเป็นการพักฐานของเทรนขาลงเนี่ยเราจะต้องทำมันจะต้องทำให้เราเห็นเป็น higher high higher high ให้ให้ให้เราเห็นก่อนนะครับเราเราถึงจะสามารถมั่นใจได้ว่าอันนี้มันเป็น sideway จริงๆนะไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นการพักตัวเล็กๆนะครับตรงตรงจุดนี้อาจจะเป็นการพักตัวเล็กๆแล้วก็ลงไปทำ new low ต่อก็ได้นะครับตรงนี้คือยัง ยังเป็น ยังเป็นยังไม่สามารถฟันธงได้ว่าเป็นแนวโน้มแบบไหนนะครับ แล้วก็ อี ยู คุณมิ้วก็ อธิบายไปแล้วนะครับ ว่ามุมมองเป็นแบบไหนมุมมองก็คือเป็นมุมมองขาขึ้นนั่นเองนะครับ indicator จากคุณอเดอันโดนะครับบอกว่าเป็น sideway นะครับ เมื่อวานนะครับมีค่าเงินปอนด์นะครับที่สามารถเทรดได้นะครับจาก indicator นะครับเมื่อวานผมบอกว่าจุดที่เราสมควรจะมารอ buy นะครับอยู่ตรงที่ หนึ่งจุดสามแปดสามเก้า ใช่ไหมครับแต่ว่ามันลงมาไม่ถึงนะแล้วมันขึ้นไปก่อนนะครับ ถ้าใครเห็นสัญญาณแล้วกด buy ไปก็ ตอนนี้ก็เกือบถึง ที พี แรกแล้วนะครับ ที พี แรกอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ศูนย์ พอดีเป๊ะนะครับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ศูนย์ เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ทันนะครับไม่เป็นไรนะใครไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ตัวที่น่าเล่นนะครับผมให้เป็นทองแล้วกันนะครับทองเนี่ย ถ้าเกิดคุณสังเกตดูนะครับการที่ราคามันมาหยุดอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อวานทองลงมาราคาต่ำสุดคือ หนึ่งเจ็ดศูนย์หก นะฮะ หนึ่งเจ็ดศูนย์หกจุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ผมจำไม่ได้นะครับเรามาดูตรงนี้นะครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็น เป็น supply zone เก่านะครับแล้วก็ตรงนี้มันก็อาจจะเกิดเป็นพอมันเป็น supply zone เก่าพอราคาลงมา test ที่เดิมนะก็มีการซื้อกลับขึ้นไปนะครับพอเราดูเป็น เป็นชาร์ตที่มันเป็น line chart แบบนี้ครับเราก็จะเห็นชัดเจนว่าตรงไหนที่มันมีตรงไหนที่ราคามีการหยุดเกิดขึ้นนะครับมันจะเป็นจุดสังเกตให้เราได้นะครับ โซนโซนโซนที่ว่าคือโซนตรงนี้แหละครับราคาที่เราสามารถเช็คได้ว่า เช็คได้ว่ามันเป็นมันมันเป็นจุดต่ำสุดจริงๆนะครับก็ก็สามารถดูดูได้จากเส้นเส้นที่มันหักขึ้นหักลงแบบนี้นะครับราคาต่ำสุดจะอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสองสามจุดแปดศูนย์ นะครับแต่พอเราปรับเปลี่ยนนะครับมาเป็น แท่งเทียนนะครับเราเราก็จะเห็นไส้เทียนเกิดขึ้นเนาะไส้เทียนนี้ก็ลงมาถึง หนึ่งเจ็ดศูนย์หกจุดหกสอง เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะเทรดนะผมแนะนำนะ ถ้าจะเทรดทองในวันนี้นะครับให้มองเป็นหน้า buy นะครับให้มองเป็นหน้า buy ไว้ก่อนนะครับ โดยที่มีเงื่อนไขอยู่ว่านะครับมีเงื่อนไขอยู่ว่า จะต้องแท่งเทียนที่ลงมาต่ำสุดนะครับ จะต้องไม่เกินนะครับ จุดเปิดจุดเปิดของ time frame day ของวันนี้นะครับ เราเอาเมาส์ไปชี้เลยครับ จุดเปิด time frame day วันนี้คืออะไรครับ คือราคานะครับ หนึ่งเจ็ดสองสี่จุดหกหก นะครับ เรา mark ไว้เลย เรา mark ไว้เลยนะครับ หนึ่งเจ็ดสองสี่จุดหกหก แบบนี้นะครับ เอาใกล้เคียงแล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าราคามันลงมาถึงตรงนี้นะครับ เป็นจุด เป็นจุด เป็นจุดเข้าที่น่าสนใจนะครับ หนึ่งเจ็ดสองสี่จุดหกหก อ่ะ ผมแก้เลยแล้วกันครับ หนึ่งเจ็ดสองสี่จุดหกหก ใช่ไหมครับ นี่ อ่ะ เป๊ะนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นราคา เป็น เป็นจังหวะ buy ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ stop loss เราควรจะ เราควรจะตั้ง ตั้งเลยมานิดเดียวพอนะครับ ประมาณ หนึ่งเจ็ดศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ ก็พอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย stop loss ถ้าหากว่ามันลงมาจริงนะครับ มันลงมาที่ หนึ่งเจ็ดสองสี่ แล้วลงมา แล้ว แล้วเรา set stop loss ตรงนั้นจริงนะครับ stop loss เราอยู่ที่ราวๆ สิบเก้า เหรียญนะครับ ถ้ากด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ สิบเก้า เหรียญพอดีเป๊ะเลย กด ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับ ทั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังให้ดีเพราะว่า เรากำลังสวนเทรนอยู่นะครับ เทรนจริงๆคือเป็นเทรนขาลงนะครับ แต่อยากให้สังเกตนิดนึงนะครับ สังเกตนิดนึงว่าจังหวะที่ราคามันลงมาแรงๆนะครับ ลงมาแรงๆเนี่ย มันส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีแท่งสวนขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ มันจะ มันจะสามารถย่อตัวหรือว่าขึ้นไปต่อได้ประมาณ สองถึงสาม แท่ง ถ้าเกิดแท่งนี้เป็น time frame day แปล แปลว่าวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้วัน วันนี้วันพุธใช่ไหมครับ วันพุธกับวันพฤหัสเนี่ยอาจจะเป็นเทรนขาขึ้นได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำว่า week นี้นะครับ จนถึงวัน จนถึงวันพฤหัสนะ จนถึงวันพฤหัสเนี่ย แนะนำว่าให้ buy นะครับ
แล้วก็วันศุกร์โดนตบลงมาจาก
ตรงนี้นะครับ
Non-farm ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับ วันศุกร์นี่ก็ตัวใครตัวมันครับ เรากิน เรากินวันนี้กับวันพรุ่งนี้ก็พอนะครับ แล้วก็
ค่ะ
วันศุกร์ก็อาจจะ wait and see นะครับ เหมือนกับวันจันทร์ที่เรา ที่เรา wait wait and see เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยัง เนื่องจากว่ามัน มันลงมาค่อนข้างแรงจาก จากสัปดาห์ที่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้อง เราต้องดู ดูการทำกรอบใหม่ของ ของราคาทองก่อนนะครับ เราถึงจะหาหน้าเทรดที่ ที่มันมีเปอร์เซ็นต์ win rate สูงกว่านี้ได้นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะ ผมบอกว่าให้ buy ผมบอกว่าให้ buy ก็ตามนะ แต่ว่า win rate win rate ก็ยังต่ำอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเทรนเทรนหลักของมันคือเป็นเทรนขาลงนะ แต่ถ้าเกิดมันทำ sideway ขึ้นมาก่อนแล้ว เราจับ เราจับได้แล้วว่ามันสวิงตัวกี่เหรียญนะครับ แนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหน เราก็สามารถเทรดใน win rate ที่สูงขึ้นได้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับการวิเคราะห์ข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟนะครับ จาก ATFX วันนี้นะครับ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ